สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับมื้อนี้ มาพี่น้องมา กินตำไส้ตันครับพี่น้อง ตำไส้ตัน โอ้ ถาดบักใหญ่ ใส่กระเทียมดองนำเด้พี่น้องนี่ กระเทียมโทนดอง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ้น เป็นหน่วยอร่อยแหล่อยู่ <laughs> มา มา แบบเข้มๆ ข้นๆ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ ฟ้าวๆ พี่น้อง มันสิมืดแล้ว ผักก็บ่มีหยังหลาย แต่ว่าเต็มโต๊ะ <laughs> เอาผักชีครับพี่น้อง ผักชี อันบักถั่ว บักถั่ว แล้วก็อิหยังก็หน่อไม้ฝรั่งลวกมาเรียบร้อยครับ กับผักกาด กับบักแตง เอ้า มา บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง จวดเลย สิค่ำก่อน เข้มข้น โห ฟังเสียงนกกาเว้าฮ้องยามมื้อแลง กาเว้า กาเว้าอยู่ บ่แม่นลวกนะพี่น้อง ต้มเอา <laughs> ลวกมันยังกรุบๆ ส่ำหนึ่ง โอ้ย งัวย่างลัดทุ่งมาหลายครับ มันพออยู่ <coughs> เสียงช่างเพิ่นคุยกัน เพิ่นมาเฮ็ดกระต๊อบน้อยให้พี่น้อง แล้วบัดเทื่อแล้วสิพาพี่พาน้องไปถ่าย <coughs> อยู่กระต๊อบพุ้นล่ะ ไปไถนา <coughs> ไปไถนารถไถนั่งครับพี่น้อง โอ้ย ปวดคิงเบิดเลย บ่าวท้าว เจ็บคิงขนาดเดียวนี่ เอาแบบให้แสงแดดแย่ตามันจังแจ้งพี่น้อง <laughs> ไส้ตันหรือว่า บางหม่องเพิ่นจะเอิ้นว่า อัน งดมดลูกหมูพี่น้อง พี่น้องขอมาโดนเติบเลยพี่น้องท่านต้องได้จัดให้ เมื่อวานลงทะเล เมื่อก่อนก็ลงทะเล เดี๋ยวจังมือก็สิลงอีกอยู่พี่น้อง กรุบๆดีขนาด มันโดนยังกินกับแซ่บนะพี่น้อง ฮะ มาหูเลย โอ้เนื้อพี่น้อง ลำใหญ่ๆ แล่นแห้งแล้ว โอ้ เนี่ย โอ้ยางกลายไปเสย เกิดมันขับขวา มาเลย เนี่ยน้องชะลอรถอ่ะ หามาจัดเบิ่งแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ไส้ตัน ลวกดีๆ ตำ แซ่บคือกันนะพี่น้อง ใหญ่ๆออกก่อน มากองอยู่ฝั่งเดียว <laughs> โอ้เมื่อยแดดขนาดพี่น้องเลย ก็ย้อนผู้เพิ่นไปขับ รถไถ เบิดมื้อเบิดเว็น ผมจับแค่ 2-3 ชั่วโมงโอ้ย สุดยอดเลย ตัวนี้มันกรุบๆ เลยนะ ได้มะระมาแกล้มนี่เนาะ ตักใส่หัวกระเทียมก่อนนะ บ่ล่ะ โอ้ย <laughs> ใส่เลย ตัวนี้มันหวาน <coughs> เอาไปแกงก็คือแซ่บพี่น้อง บักพริกมื้อนี้ก็แดงเลย คือบ่เผ็ด <laughs> ปกตินี่ โอ้ หุงผ้าหุงผ้าเด้ เพื่อพี่น้องอยากไปตำลองเบิ่งพี่น้อง ตำคือกันกับตำบักหุ่ง แต่ว่าสิใส่หอมเปรย์หอมชี แล้วก็ผักขึ้นฉ่ายนำ กินไปกินมาเริ่มเอาละ โอ้ย ออมใส่หนองงัวเด้เนาะ เดี๋ยวหาหนองงัวกันพี่น้อง สิได้บ่ล่ะ ใส่กระเทียมโทนหลายๆก่อน <laughs> อะไรตัวกระเทียม โอ้ ใส่ตันโลหนึ่ง เรียบร้อยเลย ต้มแบบ เปื่อยๆจังพอดีกินครับพี่น้อง ถ้ามัน ซ้ำหนึ่งมันหยาบ ใส่กระเทียมโทนก่อน ใครอะ เบิดหรือเปล่า หาเท่าตอนกระเทียมนะ เอาเดี๋ยวก่อน เด่น เอาก่อนเอา เหลือแต่เครื่องปรุง <laughs> บ่แม่น เหลือแต่เครื่องปรุงพุ่นน่ะ ผักกะบ่มีหยังหลาย เต็มโต๊ะ <laughs> กินน้ำก่อนพี่น้อง เอ้า ขออนุญาตเด้อครับ ยกด้ำซะเลย โอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย เฮ้ย คักหลาย โอ้ เริ่มมืดเข้ามืดเข้าแล้ว เอ้า เรียบร้อยพี่น้อง ตำไส้ตันแซ่บๆ กับบรรยากาศทางหลังนี่ นาดุดใหม่ครับพี่น้อง นาดุดใหม่ บ่ทันมีต้นหมอกต้นไม้เลย หญ้าก็บ่ทันขึ้นครับพี่น้อง <laughs> หญ้าแห้งก็บ่มี เป็นดินแห้งๆ เลยนะครับ ท่งนากว้างเลย ไฮ่หนึ่งก็ประมาณจัก 2 ไร่นะพี่น้อง มีนาอยู่ 3 ไฮ่ครับพี่น้อง <laughs> พุ้นละ เดี๋ยวยามเขียวๆ จั่งพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ กับหม่องเพิ่นเฮ็ดเถียงน้อยให้ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ว่ามันสิเป็นจั่งใด เฮ็ดใส่กับคันหนองครับพี่น้อง เอาลองเบิ่ง <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เอ้า คลิปนี้นะครับ ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ